ก็พบกับจ๋า MotoRival นะคะ เราอยู่กันที่บูธ Honda ในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า ค่ะ บูธ Honda มีรถมอเตอร์ไซค์และนวัตกรรมอื่นๆ อะไรบ้าง เดี๋ยวเราพามาดูกันค่ะที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลย นี่เลยค่ะ ซี บี หนึ่งพัน เอฟ นะคะ ที่เป็นคันจริง เอกลักษณ์ของเขาเลยจะเป็นไฟกลมนะคะ แอล อี ดี ทั้งหน้าและก็หลังแบบนี้ นี่นะคะ เป็นทรงเหลี่ยมๆเลยนะ จอมาตรวัดก็จะเป็นจอสี ที เอฟ ที แต่ว่าอุ๊ยน่าเสียดายที่เราไม่สามารถเปิดจอดูได้นะคะ ถังน้ำมันก็มีขนาดที่ใหญ่เหมือนกัน เบาะเป็นตอนเดียวแต่ว่ามีการปั๊มลวดลายนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ แฟริงท้ายเขาก็จะเป็นทรงเหลี่ยมโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลย เครื่องยนต์นะคะ จริงๆพื้นฐานคันนี้จะเป็นพื้นฐานมาจาก Hornet พันนะคะ โดยจะมีเครื่องยนต์เป็นแบบสี่สูบเรียงสี่วาล์วต่อสูบพันซีซีนั่นเองนะคะ โช้คก็โช้คหน้าจะเป็นโช้คแบบหัวกลับ ส่วนโช้คหลังเป็นแบบสปริงเดี่ยว ในด้านของดิสเบรกหน้านะคะ ก็เป็นดิสคู่ที่ทำงานร่วมกันกับ Caliper Radial Mount จาก Nissin ส่วนทางด้านเบรกหลัง เป็นดิสเดี่ยวที่ทำงานร่วมกับ Caliper Axial Mount จาก Nissin เช่นเดียวกันค่ะ ท่อไอเสียก็จะเป็นทรงเรียบๆแบบนี้นะ ไม่ได้มีแบบลวดลายอะไรมากมาย นะคะ ในงานนะคะเขาจะมีมาให้ชมแบบตัวแต่งด้วย อันนี้คือตัวรุ่นปกตินะ เดี๋ยวพาไปดูตัวแต่ง ตัวแต่งเขาจะมาให้เป็นแบบสองรูปแบบแบบนี้เลยคือการแต่งใส่โม่งหน่อยอ่าเป็นประมาณนี้เพื่อนๆชอบสไตล์ไหน แล้วก็แต่งแบบรถแต่งยุคเก่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ชอบแบบไหนมากกว่ากัน นะคะ เขาแต่งออกมาให้โชว์ในงานนี้เลย นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังจะมี Africa Twin นะคะ ที่เป็นตัวอัปเดตหน้าตาใหม่นี่เลย ที่เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสี่ ซีซี แต่ว่าเข้าไทยเมื่อไหร่นะ เปิดมาสักพักแล้วนะรุ่นนี้นะคะ พามาดูคันจริง จะบอกว่าคันนี้เนี่ยไฮไลท์ของเขานะคะจะอยู่ที่รุ่นท็อปอย่าง Africa Twin Adventure Sport คันนี้เลย คือเขาลดขนาดของล้อหน้าลงจากเดิมนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเหลือ สิบเก้า นิ้ว เพื่อให้ใช้งานทั้งทางดำแล้วก็ทางฝุ่นเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น ขณะที่รุ่นปกติค่ะ เขายังคงใช้ล้อหน้าขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วอยู่ เน้นทางฝุ่นเช่นเคยนั่นเอง นี่เลย เดี๋ยวขอพามาดูรอบๆนิดนึง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงใครกำลังรอรุ่นนี้กันอยู่เออจะเข้าไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ นอกจากนี้เขาก็จะมีรถโมเดลอื่นที่แบบเอามาโชว์กันบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตัวอื่นๆกันบ้าง อันนี้ Rebel พันร้อยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ Rebel สามร้อย E-Class นี่ก็เอามาโชว์ที่งานด้วย แล้วก็มีตัว ซี ยู วี อี ค่ะ จริงๆ ทางจ๋าก็เคยได้รีวิวมินิสั้นๆไปแล้วเนาะ ถ้าใครอยากไปดูรีวิวเดี๋ยวฝากกดดูที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนได้เลยรีวิวไปแล้ว แล้วก็มี Super Cub ค่ะ มี คิว คิว จริงๆ Super Cub ไทยเราก็เพิ่งเปิดตัวไปแล้วเหมือนกันใช่ไหมแต่นี่เป็นแบบ รุ่นนี้เลย แล้วก็คันนี้ค่ะ Honda Dio นอกจากนี้ก็จะเป็นรถใน Cub House มีแดกสีน้ำเงินคันนี้เลยนะคะ แล้วก็มี จี ที หนึ่งสองห้า สีแดง <laughs> ก็คือจริงๆเขาก็เอามาโชว์แบบตั้งให้เห็นเหมือนกัน แล้วก็น้องมังกี้ แซด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้เลยเป็น custom ตัวแต่ง ที่เอามาโชว์ในงาน รวมไปถึงตัวนี้นะที่เขาไว้ให้ใช้แบบว่าผู้สูงอายุหรือผู้พิการสามารถนั่งกับคันนี้ได้ที่เป็นแบบขับเคลื่อน ช่วยเหลือผู้ที่ต้องการรถเข็นแบบนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะก็นั่งให้ดูเอียงซ้ายเอียงขวาเป็นรถเข็นนะคะ ไฟฟ้าที่สามารถช่วยเหลือผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการได้เหมือนกันให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและง่ายขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นนวัตกรรมของเขา สำหรับมอไซค์ อี วี นะคะ ที่บูธ Honda เขาก็เอามาโชว์ถึง สอง คัน โดยไฮไลท์คอนเซปต์ของคันนี้นะคะ ที่ชื่อว่า Honda อี วี Outlier Concept ซึ่งมันเป็นคอนเซปต์ในปี สองพันสามสิบ โน่นเลยที่แบบหมายถึงผลิตจริงๆนะ ต้องบอกว่าคันนี้มันเป็นเหมือนล้ำยุคอนาคต ก็ต้องรอคันจริงว่าเป็นยังไงอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ เขาจะเป็นมอเตอร์ ถึง สอง ตัวเลยก็คือที่ล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังขับเคลื่อน สอง ล้อแบบนี้เลย นี่ พามาให้ดูใกล้ๆนะคะ โช้คสวิงอาร์มด้านหน้าเนี่ยก็คล้ายๆกับ Goldwing เลยนะ คอนเซปต์เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นแนวที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ปกติทั่วๆไป ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะ Outlier ไม่ปกติแน่ๆนะคะ นี่คอนเซปต์ของเขาเนี่ย บอกว่าจะประมาณนี้มีพนักพิงให้ด้วย จอของเขาก็จะแบ่งเป็นสองจอคือจอมาตรวัดด้านบน และก็ด้านล่างที่เป็นสามารถดู map ได้คมชัดแบบนี้เลยค่ะ ล้ำกันบ้างไหม นะคะ แล้วก็ไฟท้าย แบบนี้เลย ล้อใหญ่ๆ ทรงแบบต้นแบบ Cruiser อี วี เนาะ ที่เป็นแบบเตี้ยๆมาหน่อยแล้วก็ พักเท้านะคะ ไปข้างด้านหน้านึกถึงคล้ายๆรถอากิระเหมือนกัน แต่มันก็ จะคันเล็กกว่าแล้วก็ช่วงเฟรมตรงกลางอ่ะมันจะมีความแบบ ยาวขึ้นมาหน่อยกว่ารถปกตินิดนึง ไฟหน้าเขาอ่ะไม่มีเนาะแต่ว่ามันจะเป็นไฟปีกด้านข้างตรงเนี้ยแทนค่ะ นี่เลยคอนเซปต์เดี๋ยวรอลุ้นคันจริงเนาะอีก ห้า ปีนะคะ แล้วก็ อี วี คันต่อมาค่ะก็คือ Urban จริงๆอ่ะ Urban ก็มีโชว์ในไทยเราไปแล้วเนาะ ถ้าใครอยากไปชมคันจริงนะคะ ที่เป็นต้นแบบ Big Scooter อี วี ไฟฟ้า ก็ไปที่ The Move by Honda ห้าง M Sphere ได้นะคะ น่าจะยังมีอยู่นะคะ ไปรับชมกันได้นะ คันจริงเป็นยังไง คันนี้เขาก็เน้นขี่ในเมืองนั่นเอง นี่เลย แต่คันนี้ก็คือแปลกแหวกแนวล้ำยุคจริงๆค่ะ สำหรับไฮไลท์ของบูธ Honda อี วี ก็จะมี สอง คันนี้ นอกจากนี้ค่ะ เขาก็จะมีรถยนต์เอามาให้ได้โชว์ค่ะ เดี๋ยวอาจจะขอไปแบบข้ามไปแบบไวๆหน่อยนะ เพื่อนๆ คือรถยนต์ไม่ได้แบบพาไปดูอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ จะขอพามาดูรวมๆแล้วกันว่าตอนนี้มีอะไรในงานบ้างค่ะ ก็นี้นะคะ เกิร์ฟนอกจากนี้ก็จะมีจรวดค่ะ ที่เอามาโชว์ให้เห็นด้วยนะ แล้วก็มีเครื่องบินขนาดห้องโดยสารเท่ากับลำจริงมาเลย นี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ เครื่องบินเอาให้ดูจากข้างนอกแล้วกัน เพราะว่าเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนตามวิธีของเขาค่ะ ขอดูข้างนอกก่อน แล้วก็มีเครื่องยนต์เรือนะคะ และก็เป็นตัวคอนเซปต์ boat concept จาก Honda ด้วย โอ้โห ทรงคล้ายๆนึกถึงแบบจรวดเครื่องบินในหนังเลยเนาะ เขาขับยังไงนอนขับหรือเปล่านะคะ เออแบบแปลกดีคอนเซปต์ น่าจะนอนขับไหม เพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกหน่อย ขับยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ข้างหลัง เอออยากเห็นจังเลยอะเป็นยังไง แล้วก็มีไมโคร อี วี อีก อ่ะจักรยานก่อน เดี๋ยวขอไปดูจักรยาน ก็จะมีจักรยานด้านหลังตรงนี้นะคะ ให้เห็นเนี่ยมีโซ่ด้วย มีแบบจักรยาน แล้วก็มีรถยนต์ไมโคร อี วี ที่แบบคิวๆนึกถึงจูราสสิกอะใช่ไหม ที่มันขับเข้าไปชมไดโนเสาร์อะไรเงี้ย <laughs> ผู้โดยสารน่าจะนั่งได้ประมาณสองคนนะ เท่าที่ดูนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ประมาณนี้ น่ารักดีค่ะ ต่อไปเป็นรถยนต์อีกเหมือนกันนะคะ ซี อาร์ วี แล้วก็เขาจะมีโชว์เครื่องยนต์ไว้ข้างนอกแบบนี้เลย อันนี้คือบูธ Honda นะคะ ที่พามาดู รถยนต์ก็ค่อนข้างเยอะอะเพื่อนๆอาจจะไปแบบไวๆ เพราะว่าทางจ๋าเนี่ยขอเน้นพาไปดูมอไซค์ก่อนจริงๆนะคะ ขอเป็นมอไซค์ แต่พามาดูบรรยากาศของบูธดีกว่า มีอะไรบ้าง โอ้ย นี่ไง รถทรงสปอร์ต สองประตูของทาง Honda สีแดงสวยมากเลยอะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูนิดนึงนะคะว่า detail แบบข้างในมันเปิดแบบ ข้างในเป็นยังไงบ้างจ๋าอาจไม่ได้พาเข้าไปดูข้างในเนาะ แล้วก็ ปิดท้ายด้วยคันนี้ค่ะ ซี อาร์ วี นี่เลย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบูธ Honda ที่งาน Japan Mobility Show ค่ะ สองพันยี่สิบห้า ใครอยากมารับชมตัวจริงก็มากันได้ที่งานได้เลยนะ แต่ที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ และในวันนี้จ๋า MotoRival ก็ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะพาไปดูอะไรเด็ดๆอีก ฝากกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง MotoRival ของเราทุกช่องทางออนไลน์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย